เหตุเกิดเมื่อ เช้ามืดของวันวาเลนไทน์เลย
ครับ
ใช่ใช่
นะครับ ตำรวจที่กาฬสินธุ์นะครับพันตำรวจเอกทวีศักดิ์รักษาสินนะครับเป็นผู้กำกับสภ.สมเด็จที่จังหวัดกาฬสินธุ์ครับได้รับแจ้งเหตุว่ามีเหตุยิงกัน
ครับผม
ตอนนั้นบาดเจ็บสาหัสอยู่นะครับในบ้านเลขที่
อ่า
208/1 นะครับหมู่ 4 ตำบลสมเด็จตรงข้ามโรงพยาบาลสมเด็จนะฮะปรากฏว่าไปตรวจสอบครับพบว่าผู้บาดเจ็บเนี่ยโอ้เป็นคนดังนะชื่อว่าดร.รัฐศาสตร์พานิชพงษ์พักเป็นเจ้าของบ้านครับอายุ
อืม
ครับ
45 ปีเรื่องเป็นไงครับยก
ครับก็คือเหตุเนี่ยมันเกิดตอนตี 5นะวันที่ 14ก็คือเป็นวันวาเลนไทน์เนี่ย
อืม
นะฮะพอตำรวจรับแจ้งว่ามีเหตุยิงกันเนี่ย
ครับ
ก็ไปตรวจสอบก็พบร่างของดร.รัฐศาสตร์เนี่ยได้รับบาดเจ็บสาหัสนะถูกยิงด้วยอาวุธปืนขนาด9
ครับ
มมเนี่ยกระสุนเข้าที่ขมับขวา
โอ้โห
แล้วก็ทะลุใต้คาง
ขมับ
นะ
อืม
ขวานี่นะ
อืม
ทะลุใต้คาง
ครับ
ครับก็นำส่งโรงพยาบาลตอนแรกเนี่ยส่งโรงพยาบาลสมเด็จแต่อาการหนักก็ส่งไปโรงพยาบาลกาฬสินธุ์โรงพยาบาลกาฬสินธุ์ก็ยังเอาไม่อยู่นะเพราะว่าอาการแบบโคม่ามากก็ส่งมาที่สุดท้ายก็ส่งไปที่โรงพยาบาลขอนแก่น
ครับ อืม อืม อืม
ก็แพทย์ก็พยายามยื้อชีวิต
อืมอืมอืม
สุดท้ายก็ ดร.รัฐศาสตร์ก็เสียชีวิตนะฮะ
โอ้โห
เสียชีวิตตอนกลางดึกเมื่อคืนเนี่ย
อาการสาหัสนะก็
โอ้โหนะ
ครับผม
เสียชีวิต
แต่ว่าในที่เกิดเหตุครับพบคุณมยุราพานิชพงศพักนะครับ
อ่า
อืม
อายุ 44 ปีเป็นภรรยานะฮะ
ครับผม
ครับ ภรรยาเนี่ยก็จากการสอบสวนเนี่ยนางมายุราเนี่ยเขาก็ให้การนี้นะฮะว่าเมื่อเย็นตอนเย็นของวันที่13กุมภาเนี่ยก็ไปทานข้าวกัน
ครับ
นะที่ร้านอาหารระหว่างที่ทานอาหารกันเนี่ยก็มีโทรศัพท์ โทรเข้ามาที่เครื่องมือถือของสามีนะก็คือคุณรัฐศาสตร์เนี่ยก็ภรรยาก็พยายามจะถามว่าใครโทรมา
อืม
ทางสามีก็ไม่ยอมตอบ
อ้าว
ไม่ยอมตอบ
เป็นพิรุธ
ก็ ทานอาหารเสร็จกลับไปถึงบ้าน
อ่า
เมียก็ยังคาใจนะ
คือผมว่าตลอดทางอะ
ก็
ทะเลาะกันนั่นแหละ
คือมันเป็น
ทะเลาะกันอะ
วันวาเลนไทน์ไง
ใช่
ก่อนวาเลนไทน์ใช่ไหม
มันก็ จะความรู้สึกมันก็จะเยอะกว่าปกติหน่อย
แล้วคือพอสามีไม่พูดเนี่ยก็อาจจะคิดมากไป
ใครโทรมา
อ่า
อ่า
แล้วโทรมาวัน
ไม่พูดเงียบเงียบ
ไม่พูด
วาเลนไทน์
แสดงว่าใครเนี่ยอะไรเงี้ย
อ่าใช่
สุดท้ายแล้ว
ก็มีปากเสียงกันทะเลาะกัน
แล้วก็เหมือนกับว่าไล่ออกจากบ้านเลยใช่ไหม
แต่คิดว่าคงเป็นอารมณ์ประชดนะ
เมียก็ประชดว่าออกไปเลยออกจากบ้านฉันไปเลย
แต่ อ่ะเอาไปแล้ว
อืม
โหทีนี้ก็ไปเก็บกระเป๋า
อ้าวดันออกจริงอีก
อืม
จะออกจริง
ก็เลยแย้งยื้อแย่งกัน
<laughs> ทีนี้ ทีนี้ก็มีคราวนี้ก็มีเรื่องก็บานปลายแล้ว มีก็เลยมีปากเสียงมีการยื้อแย่งข้าวของอะไรกันเนี่ย
อืม
ครับ
ในระหว่างนั้นเนี่ยมันก็มีปืน9มมของคุณรัฐศาสตร์ที่เขาเก็บไว้เนี่ย
อืม
เออก็เมียเขาให้การว่าปืนมันลั่นระหว่างยื้อแย่งกัน
เมียให้การอย่างนี้ก่อนนะบอกว่า
ใช่
เออ
ปืนที่เก็บไว้บนตู้สักอย่างเนี่ย
ตู้เสื้อผ้าในตู้เสื้อผ้า
หล่นลงมาใช่ไหมลักษณะหล่นลงมาใช่ไหม
ประมาณ
แล้วก็ลั่น
หล่นลงมาแล้วก็ลั่นใส่ขมับ
ลั่น
อืม
ของด็อกเตอร์เลยพอดีแล้วก็ทะลุคางที่ว่าเนี่ย
อืม ครับ
สาหัสแล้วก็เสียชีวิต ก็ต้องเป็นประเด็นที่พนักงานสอบสวนก็ต้องไปสอบสวนนะว่า
อืม ใช่
มันเป็นลักษณะของการยื้อแย่งปืนหรือเปล่า
หรือว่าตกลงมาแล้วไม่ได้ใส่ safe แล้วมันก็ลั่นเองอ่า
ถูกไหมหรือว่าตอนทะเลาะกันเนี่ยถึงขั้นว่าเอาปืนมาจ่อกันอะไรกัน
อืม อืม
ใช่ไหมแต่ว่าการให้การอย่างนี้ก็ทำไงได้เพราะว่าอยู่คนเดียวนี่มีคน
อืม แต่เชื่อตำรวจเขาไปดูจากลักษณะที่เกิดเหตุดูจากวิถีกระสุนดูจากอะไรต่างๆเนี่ยเขานั่นได้อยู่แล้ว
แล้วก็ พาราซินเทสเนี่ยนะพวกนี้นะ
ใช่เขาทำได้อยู่แล้วทำได้อยู่แล้ว
นะครับผม
ครับผม
ครับ
นะฮะ
แล้วก็คุณรัฐศาสตร์เนี่ยถือว่าเป็นนักธุรกิจคนดังของกาฬสินธุ์เลยนะเขามีตำแหน่งเป็นประธานส่งเสริมการศึกษาเอกชนของจังหวัดกาฬสินธุ์
ครับ
นะฮะส่วนภรรยาเนี่ยคุณมายุราก็เป็นนักธุรกิจเหมือนกันเ
เป็น
อืม
ขาก็ทำธุรกิจขายน้ำปลาร้า
อืม
หลายจังหวัดของภาคอีสาน
โ
โอ้โ
นะก็
อ้
ห
ถือว่าเป็นครอบครัวที่มีฐานะ
นี่ฮะดร.รัฐศาสตร์เนี่ยเป็นผู้บริหารโรงเรียนเอกชนชั้นนำแล้วก็อย่างที่โอ๊คบอกเนี่ยเป็นประธานส่งเสริม
ครับ อ่าครับ
การศึกษาเอกชนด้วยในพื้นที่ด้วยนะฮะแล้วครับก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยกันแล้วกันนะครับ
ครับผม ครับ